อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปไกด์ปืนพกระเบิดอัปเดตล่าสุดนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับเริ่มต้นมาปุ๊บตอนนี้ผมอยู่ที่เฟสที่3เป็นคลิปอัปเดตล่าสุดนะฮะมา โอเคมา เริ่มต้นยังไงก็ดีเริ่มต้นอย่างแรกเลยฮะเราก็ต้องออกจาก dungeon ก่อนเพราะว่ามีเวลาจำกัด โอเคตอนนี้ผมก็วนออกมาจากการฟาร์มดัน orb mod ของปืนพกระเบิดเนาะมาเดี๋ยวดูบิวดีกว่ามาดูบิวกันดีกว่านะฮะเริ่มต้นอย่างแรกครับปืนพกระเบิดหรือ DE 50 JAW นะฮะ ปืนนี้เป็นปืนพกที่ขี้โกงมากนะครับเพราะว่ามันยิงแล้วจะติดระเบิดนั่นเองมาเรามาทำเข้าใจเกี่ยวกับปืนพกระเบิดกันดีกว่ามันบอกว่าการยิงของมันทุกๆ4ฮิตจะมีโอกาสติดระเบิดก็คือ trigger ระเบิด แล้วก็ถ้าเกิดปืนพกเราเนี่ยยิงติดคริมันจะนับเป็น2ถูกไหม นับ1 2 3 4ถ้าไม่ติดคริเลยจะระเบิดแต่ถ้าเกิดยิงติดคริ1 2ติดคริเนี่ยมันจะระเบิด เข้าใจใช่ไหมครับ แล้วทีนี้มันบอกว่าหลังจากจัดการศัตรูได้แล้ว damage ระเบิดจะเพิ่มขึ้น 30% 12 วินาที ก็คือเราต้องเคลียร์ลูกจ๊อกก่อนให้เรายิงลูกจ๊อกทีก่อนมันจะ buff เพิ่ม damage ระเบิดขึ้น 30% ต่อไปฮะมันบอกว่า ไอ้ damage ระเบิดของมันเนี่ยมันสามารถติด critical ได้นะ แล้วก็มี crit rate เพิ่มขึ้นให้25ด้วยมันก็เลยเป็นปืนที่ขี้โกงเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นปืนอื่นนะฮะพวกปืนระเบิดหรือปืนไฟฟ้าปืนไฟอะไรเงี้ยเวลาติดไฟติดไฟฟ้าหรือติดระเบิดของปืนอื่นนะมันจะไม่ติด cri แต่ปืนพกเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ย ผมอ่ะพิเศษกว่าคนอื่น ระเบิดของผมอ่ะติด cri ได้ มันเลยโกงไง แล้วแม่งยิง cri แค่2นัดระเบิด เอาง่ายยิงให้มันติด cri แค่2นัดเลยติดระเบิดทันที หมายความว่าเราต้องดัน orb crit rate และ crit damage เยอะๆครับ ถูกไหม ปืนมาบอกว่าเอ้ยยิงติด cri เนี่ยระเบิดแน่ๆได้แน่ๆติดระเบิดแน่ๆขอแค่2นัดอะติดระเบิดเลยขอแค่ cri อะ cri 2นัดติดเลย เพราะงั้นเราจะใส่ orb ปืนยังไงดีเดี๋ยวเราเริ่มกันฮะ ปืนนะครับเวลาเราใส่ mod นะถ้าเกิดคุณไปลงแมงกะพรุนถูกไหมมันจะมีให้ mod ให้แลกถูกไหมครับ mod แรกที่คุณต้องแลกก็คือ Supercharge Supercharge เนี่ยเป็น mod ที่ควรจะแลกมาตอนที่ลงแมงกะพรุนนะฮะมันจะมีน้องแมงกะพรุนที่อยู่ในเมืองหยดน้ำถูกไหมน้องคุณก็ไปแลก Supercharge มาแต่ถ้าเกิดคุณวิ่งเก็บกล่องตาม map ได้แล้วมันจะมี mod เพิ่มขึ้นมาผมแนะนำว่าให้คุณใส่ mod เป็น Rocklet Bomber Rocklet Bomber คืออะไรครับ Rocklet Bomber มันบอกว่า ทุกๆ 1% ของค่า crit rate มันจะไปเพิ่ม damage ระเบิด 0.5 เปอร์ หมายความว่ายิ่ง crit rate เราเยอะ damage ระเบิดเรายิ่งแรงขึ้น ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ สามารถใส่เป็น Rocket Bomber ได้ ถ้าเกิด crit rate เราเยอะแล้วนะ ย้ำว่า crit rate เราเยอะแล้ว ถ้าเกิด crit rate เราเยอะให้ใส่ Rocket Bomber แต่ถ้าเกิดเรา crit rate เราน้อยก็ใส่เป็น Supercharge ได้เช่นเดียวกันผมลองใส่ Supercharge สิ Supercharge บอกว่า เมื่อติดระเบิดนะครับ เมื่อติดระเบิดปุ๊บนะ เมื่อเราทำ damage หรือระเบิดหรือติดระเบิดนั่นเองฮะ damage ระเบิดเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 5% 3 วินาที เอฟเฟกของ damage ระเบิดที่ buff เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันสามารถ stack กันได้ถึง 6 ครั้ง หมายความว่าเราต้องยิงให้ติดระเบิดถึง 6 ครั้ง เพื่อ stack ระเบิด ก็เท่ากับ5คูณ6เท่าไหร่30 buff เพิ่ม damage ระเบิด 30% 3 วินาที แต่ถามว่าถ้าเกิดให้เลือกระหว่าง Supercharge กับเลือกอันนี้เลือกอะไร ผมเลือก Rocket Bomber มากกว่า เพราะว่ามันไม่มีเวลามากำหนด สมมุติว่าผมดัน crit rate ได้สัก60 สมมุติผมดัน crit rate ได้ 60 ใช่ไหมผมก็ได้ damage ระเบิดมา pure ๆเลยเท่าไหร่ฮะ 30 โดยที่ไม่ต้องมานั่งแบบว่าเวลา 3 วิถูกไหม Supercharge อ่ะ คือมันก็ดีนะ แต่ส่วนตัวแล้วผมเชียร์ Rocket Bomber มากกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องแบบว่ามานับเวลา 3 วิ อันนี้เป็นแค่ buff 3 วิถูกไหมได้ buff แค่ 3 วิ แค่นั้นเอง แต่ว่าอันเนี้ยคือได้ถาวรเลย ไม่ต้องมานั่ง 3 วิอะไรทั้งนั้น ไม่มีถาวร damage มา pure ๆถาวรแน่นอน แนะนำว่าถ้าใครยังไม่มี Rocket Bomber ก็ Supercharge นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะทำใจนิดนึงครับ ต่อไปฮะ ปืนลองเนี่ยส่วนตัวแล้วผมแนะนำเป็นปืนพกบูไอนะฮะ เพราะว่าเราเน้นเคลื่อนที่เร็ว เน้นแบบยิงเจาะปืนเจาะก่อน เอาปืนเจาะฟ้าก่อนฮะ mark ฟ้าก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเรา mark ฟ้าได้เจาะได้ปุ๊บ ปืนพกระเบิดเรายิ่งแรงขึ้น แรงขึ้นนั่นเอง ถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ถึงไม่เอาเป็นหน้าไม้อะ ผมเห็นต่างชาตินะ ต่างชาติเล่นหน้าไม้กัน หน้าไม้ก็ดีครับ หน้าไม้ก็ดี แต่ว่าเวลายิงคนอะ เวลายิงคนน้องเอาหน้าไม้ไปยิงคนเหรอ เอาหน้าไม้ไปยิงจุดอ่อนเงี้ยเหรอ ไม่ เราปืนพกฟ้ายิงจุดอ่อนก่อนสัก2-3 นัดอ้าวปึ้งปึ้งปึ้งพกฟ้าเปิดก่อน เอาพกฟ้าเปิดปุ๊บเปลี่ยนเป็นพกทองของเรายิง ก็ได้ครับ damage แรงขึ้น คือพกฟ้าเปิดก่อนปังปังสักนัด2นัดก่อนก็ได้ให้มันติดสีฟ้า เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นพกทองยิงก็ไม่สายครับ damage แรงขึ้นเยอะมากนะฮะ แนะนำเลย แนะนำเป็นปืนพกคู่ ฟ้ากับทองนะครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น ต่อไปครับชุดนะฮะ ชุดนี้ให้ใส่เป็น Lone Wolf 4 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายฟังว่าทำไมถึงต้อง Lone Wolf 4 ชิ้นครับ ชุด Lone Wolf 4 ชิ้นข้อดีก็คือ 1 ได้ magazine กระสุนดกขึ้นครับ ลูกดก ข้อ 2 crit rate ฮะ ได้ crit rate ถึง 5 เปอร์ รู้ใช่ไหมว่าปืนพกระเบิด crit rate เยอะยิ่งดีถูกไหม อย่างที่เรารู้ด้วยกันแล้วเราใส่ op เป็น Rocket Bomber ด้วย ยิ่ง crit rate เยอะยิ่งดี เพราะงั้นปืนพกระเบิดต้องเน้น crit rate crit damage เนาะ เพราะงั้นใส่ Lone Wolf คุ้ม แล้วต่อไปเซตที่ 3 มันบอกว่าเมื่อคุณยิงติด critical ทุกๆ 2 ครั้ง critical 2 hit นะ มันจะเก็บ stack 1 stack สมมติเรายิงไปปังๆติด cri 2 hit เลยเท่ากับ1 stack หมายความว่าถ้าเกิดเราอยากจะเก็บ stack ให้ครบสักกี่ stack ล่ะ มาได้สูงสุดถึง8 stack ใช่ไหม ถ้าเราอยากจะเก็บ8 stack หมายความว่าเราต้องยิงให้ติด cri สัก 16 ครั้ง 8 2 16 16 ครั้ง เราจะได้ buff cri damage อยู่ที่ประมาณ 6% ต่อ 1 stack เท่ากับ6คูณ8 48 เราได้ cri damage เพิ่มขึ้นถึง 48% สลับ 3 เซต นะครับ ต่อไป เซตที่ 4 ของ Lone Wolf พี่เชียร์ให้ใส่ 4 ชิ้นนะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่ามันสามารถ buff เพิ่มนะฮะ มันให้เพิ่มจากปกติน้อง stack ได้แค่ 8 ใช่ไหม เปลี่ยนใหม่ ผมให้คุณเนี่ย stack ได้ถึง 10 เลย แล้วหลังจากคุณฆ่าศัตรูได้ คุณได้ cri rate เพิ่มขึ้นอีก 8 เปอร์ 2 วินาที buff cri rate เพิ่มอีก2 8 เปอร์นะ 2 วินาที แล้ว stack ขึ้นไปถึง 10 หมายความว่าเราสามารถ boost cri damage ได้ถึง 60% แล้วถ้าเกิด kill ได้เราได้ cri rate เพิ่มขึ้นอีก 8 เปอร์ 2 วิ แล้วทีนี้จะใส่ชุดอะไรดีครับ ก็ Lone Wolf 4 ชิ้นใช่ไหมก็ใส่เป็นหัวหน้ากากแล้วกางเกง อีกชิ้นหนึ่งก็เอาเป็น ถุงมือแล้วกัน เป็นถุงมือ Lone Wolf แบบผมเนี่ยเป็นหัวหน้ากากกางเกงแล้วก็ถุงมือ ต่อไปฮะเสื้อเนี่ยใช้เสื้อแดงแบบพี่เหรอ ไม่ใช่ครับถอนทิ้งไปเลยฮะผมซื้อมาผิดนะฮะ เสื้อเนี่ยให้ใส่เป็นเสื้อของ Shaman เสื้อ Shaman ฮะอย่างที่รู้กันว่าปืนพกของเราติด cri ได้ และต้องการค่า cri rate เยอะมากนะฮะเพราะงั้นเสื้อ Shaman จึงตอบโจทย์ มันบอกว่าหลังจากที่ติดสถานะระเบิดก็คือยิงแล้วระเบิดทำงาน มันจะ buff cri rate 35% 3 วินาที นะฮะซึ่ง 3 วินาทีเราก็ลั่นรัวๆอยู่แล้วถูกไหมเรายิงโป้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 งอยู่แล้วถูกไหมเพราะงั้น 3 วิเนี่ยเหลือแหล่นะฮะ 35%แนะนำว่าเสื้อใช้เป็น Shaman นะครับ ต่อไปถามว่าเอ้ยพี่ ตอนนี้เสื้อผ้าเนี่ย Lone Wolf 4 ชิ้นถูกไหม Lone Wolf 4 ชิ้นละเสื้อก็เสื้อ Shaman ละเหลือรองเท้าเอาอะไรรองเท้าเนี่ยผมแนะนำเป็นเซตนี้เลยครับเดี๋ยวผมหาให้ นี่เซตนี้เลยฮะรองเท้าเซตนี้ฮะใส่1ชิ้นข้อดีของการใส่รองเท้าอันนี้คืออะไรครับเมื่อคุณมีเลือดมากกว่า 70% มันจะให้ weapon damage คุณ 10% ซึ่งคุณจะทำ damage แรงขึ้นนะฮะ เซตนี้เลยครับแนะนำ ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเอาชิ้นเดียวพอนะไม่ต้องหลายชิ้นขอชิ้นเดียวเลยชิ้นเดียว ทีนี้น้องจะได้ของ6ชิ้นเลยก็คือครบละตอนนี้ครบเซตละก็คือเป็นหัวหน้ากากกางเกงถุงมือ Lone Wolf โอเคป่ะรองเท้าเป็นอะไรวะ ไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่ได้ weapon damage อะ แล้วก็เสื้อ Shaman นะครับอันนี้คือของ phase 3นะหรือไม่ก็ phase 2ถ้าเกิดใครมีเพชรพอ ประมาณนี้นะฮะนี่คือบิวล่าสุดเลยครับ พยายามดัน cri rate cri damage ให้ได้เยอะๆอ่ะต่อไปมาดู op ออฟเนี่ยส่วนตัวแล้วแนะนำเชียร์อยู่2ออฟก็คือเป็นออฟ Momentum Up Violet 1 อัน หรือไม่ก็ Faithful นะครับ Faithful เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังว่าออฟ2ออฟนี้มันดียังไง เริ่มจาก Momentum Momentum เนี่ยมันบอกว่าคุณจะได้ fire rate เพิ่มขึ้น 10%นะ แล้วก็ for the first 50% of the magazine คุณจะได้ weapon damage บวกอีก 30%สำหรับในค่า 10% magazine เนี่ยเดี๋ยวแปลก่อนนิดนึง งง แปลภาษาอังกฤษก่อน เอาตัวแปลมาแปลดิ เออ กูมานั่งแปลเองได้ไงเนี่ย โอ้ แย่แย่แย่ ขออนุญาตแปลก่อนนะครับ สักครู่นะ มันบอกว่าอัตราการยิงเพิ่มขึ้น 10%สำหรับ 50%แรกของกระสุน ถูกไหมก็คือแบบสมมติว่ากระสุนเรามีสัก 18 นัด 9 นัดแรกเนี่ย มันจะได้ fire rate เยอะขึ้น แล้วก็สลับแบบว่า 9 นัดหลัง 9 นัดหลังเนี่ยจะได้ weapon damage เพิ่มขึ้น อะไรเงี้ย แบบว่าครึ่งแม็กแรกเว้ย ครึ่งแม็กแรกอ่ะจะลั่นไว ครึ่งแม็กหลังอ่ะ damage จะแรงขึ้นอีก 30%หมายถึงว่า weapon damage แรงขึ้น 30%เออ กวนตีนว่าหลังออฟอ่ะ ต่อไป Faithful ครับ Faithful เนี่ย มันบอกว่า เฮ้ย weak spot ของคุณเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์นะ cannot deal weak spot damage คือคุณไม่สามารถทำ damage ใส่จุดอ่อนได้ damage จุดอ่อนคุณจะไม่มีเลย แต่ว่าข้อดีของออฟนี้ก็คือ คุณจะได้ค่า crit rate เพิ่มขึ้น และค่า crit damage เพิ่มขึ้นนะ คุณจะยอมแลกไหม เออ คุณจะยอมแลกไหมคือคุณแบบจะยอมเสียยิงจุดอ่อนทิ้งไป weak spot คุณจะไม่มีเลย คุณจะไม่สามารถทำ damage weak spot ได้ตราบใดที่คุณยังใส่ออฟนี้อยู่ แต่คุณจะได้ crit rate กับ crit damage กลับคืนไป คุณเอาไหม เออ ทีนี้ก็เลือกเอาว่าน้องจะเอาแบบไหน ถามว่า เอ้ย ตัวเลือกที่ทำให้เราเลือกได้คืออะไรครับ มันก็คือ crit damage นั่นเองฮะ เห็นออฟรองปะเวลาเรามาถึง phase 3เนี่ย ให้หาออฟรอง crit damage ที่เป็นออฟสีม่วง ไม่ก็ออฟสีทองให้ได้ เวลาเราตีบวกพยายามตีให้ได้ม่วงให้ได้ทองนะครับ ให้ได้ crit damage อันใดอันหนึ่งก็ได้ จะเป็น Momentum Up Violet หรือจะเป็น Faithful ก็ได้ครับ ถ้าเกิดเป็น Faithful ข้อดีก็คือ มันก็ระเบิดแรงขึ้นเพราะมี crit rate กับ crit damage เพิ่มขึ้นถูกไหมถ้าเป็นโมเมนตัมข้อดีคือยิงจุดอ่อนเรายังอยู่ เราก็ยังยิงจุดอ่อนได้อยู่ครับระหว่างนี้นี่คือส่วนหัว ต่อไปส่วนเสื้อครับ ส่วนเสื้อเนี่ยก็ เหมือนเดิมครับ หาออฟรอง crit damage ให้ได้ฮะ ส่วนออฟหลักจะยังไงก็ช่างได้หมดนะฮะ แต่ส่วนตัวถ้าเกิดเชียร์ก็คือเชียร์เป็นเนี่ยฮะ Endurance Shield ออฟหลัก ถ้าเกิดเชียร์เชียร์เป็นอันนี้ นะฮะ เชียร์เป็นอันนี้ แต่ว่าออฟรองให้ได้ crit damage <laughs> ปัญหาคือออฟรอง ถ้าออฟรองมันสวยคือให้ผ่านได้ ออฟรองสวยเป็นยังไงครับ ออฟรองสวยมีอะไรบ้าง มี weapon damage crit damage Weak spot อะไรเงี้ยฮะ คือออฟหลักๆที่เราได้ใช้เนาะ elemental damage status damage นะฮะ แต่หลักๆต้องมี crit damage ไม่มี crit damage ไม่ได้ ต้องมี crit damage ด้วย ต้องมี crit damage ด้วย weapon damage crit damage weak spot ต้องมี ไม่มีไม่ได้ฮะ ไม่ดี ไม่มีนี่คือแบบเกลือเลยนะ เนี่ยผมตีบวกไป 4 ครั้งแล้วไม่ลง crit damage เลยแม่งลงออฟอื่นหมด ผมก็เลยไม่เอา ผมเลยมาใส่ crit damage อันนี้แทนนะครับ ต่อไปกางเกง กางเกงเนี่ยบังคับเลยนะฮะว่าจะต้องเป็นDeadshot นะฮะสำหรับคนที่เล่นปืนพกระเบิด Deadshot นะ แต่ Deadshot เนี่ยจะต้องออฟรองสวยด้วยนะ คือออฟรองก็เหมือนเดิมครับ หา crit damage เหมือนเดิม หา crit damage ให้ได้ เหมือนเดิมครับ ก็คือออฟรอง weapon damage crit damage weak spot magazine capacity reload speed อะไรเงี้ย คือมันต้องมีอะแต่ออฟหลักคือ Deadshot นะครับ ถุงมือ ถุงมือสามารถใส่ได้ 2 แบบครับ ก็คือใส่เป็น crit rate 10 กับ crit damage 15 อย่างนี้ก็ได้ แต่ออฟรองต้องสวยนะ หรือไม่ก็ใส่เป็น crit rate 15 แล้วออฟรองสวยๆนะ เออ ก็ต้องมานั่งคัดออฟนะฮะ นี่ ก็ประมาณนะ คือต้องมานั่งคัดออฟว่า เอ้ย ถ้าเกิดออฟอันไหนสวยใส่อันนั้นก่อน คือ crit rate 15 แต่ออฟรองกากไม่เอาฮะ ต้องเอาแบบอย่างเงี้ย เออ ให้มันดูแบบสวยอะถ้าเกิดสวยก็คือให้ผ่านได้ ต่อไปรองเท้า รองเท้าฮะ รองเท้าเนี่ย ออฟรองเท้าเนี่ยจะใส่อะไรก็ได้ ส่วนตัวแล้วก็ใส่อันนี้ก็ได้ฮะ เนี่ย Coverage Advance แนะนำ Coverage Advance แต่ออฟรองต้องสวยนะ หรือไม่อีกอันหนึ่งก็เป็น Slow and Steady อ่ะเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังว่าออฟทั้งสองออฟนี้มันแตกต่างกันยังไง เริ่มต้นตั้งแต่ Coverage Advance นะครับ ข้อดีของมันคืออะไรครับ มันบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้รับ damage ภายใน 4 วินะครับ สมมติว่าเรากำลังสู้ๆอยู่ แล้วเราแบบไม่ได้รับ damage เลย 4 วินาที เราจะได้รับ buff เพิ่ม melee damage weapon damage แล้วก็ status damage ทั้งหมด 30 วินาที ซึ่งเอฟเฟกจะถูก reset เมื่อระยะเวลาหมดลงสมมติว่า เอ้ย ผมกำลังสู้อยู่เว้ย ผมไม่ได้รับ damage เลย 4 วินาที มัน buff เพิ่ม damage เลย 20%พอ buff หมดปุ๊บ มันจะเริ่มนับใหม่ ทุกอย่าง reset ใหม่ เหมือนเดิมครับ หาออฟรองครับ ปัญหาอยู่ที่ออฟรองเลย ถ้าออฟรองดีใช้ได้ ถ้าออฟรองไม่ดีไปดูออฟอื่นฮะ มีดิ อันนี้ออฟดีไหม ผมตีบวกไปปุ๊บ อันนี้ตีบวกเต็มแล้วเนาะ ได้ crit damage แค่ 9 สีฟ้า ผมไม่เอาฮะ ผมต้องการออฟ crit damage แบบสีม่วงไม่ก็สีทองเท่านั้น ถ้าไม่ได้ม่วงไม่ทองผมไม่เอา อะไรเงี้ย Slow and Steady ข้อดีคืออะไรครับ Slow and Steady ข้อดีก็คือบวก damage 10%อาวุธระยะประชิด อาวุธระยะปืน status damage เมื่อเลือดคุณมากกว่า 90%แล้วก็บวก damage เพิ่มเติมอีก 10%นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าเลือดคุณจะต้องเต็มตลอดเวลา มันถึงจะทำงาน ถ้าเกิดเลือดคุณน้อยกว่า 90%เมื่อไหร่ปุ๊บ buff ที่เพิ่ม damage ให้คุณอ่ะ มันจะไม่ทำงาน คุณคิดว่าคุณเป็นคนที่เรียกว่าไงเดี๋ยวเลือดไม่ลดได้ไหมแบบเล่นแบบเลือดไม่ลดหรือเลือดเต็มตลอดเวลาทำได้ปะถ้าเกิดคิดว่าทำไม่ได้ก็ถอยมาใส่ชุดแบบผมก็เดี๋ยว Coverage Advance ก็ได้นะครับ Covert Advance ก็โอเค แต่ว่าหาออฟลอง crit damage ให้ได้สัก 12-15 นะครับ Crit damage weapon damage weak spot magazine capacity reload อะไรเงี้ย ต้องมีครับ ต้องมี เนี่ยเดี๋ยวผมก็ลงหาเรื่อยๆ แต่หลักๆคือ crit damage เนี่ยคือ number one ต้องมี ต่อไปฮะ นี่เราก็พูดถึงออฟปัจจุบันออฟทอง แล้วก็เฟสที่ 3 เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงสำหรับคนที่แบบว่าอยู่เฟส1แล้วแบบของยังเป็นของเด็กๆอยู่นะครับ เอาเป็นของเด็กๆนะ เออ ของเด็กๆถามว่าพี่ของเด็กๆเนี่ยใส่ยังไงดี ถ้าเกิดผมยังไม่สามารถไปลงแมงกะพรุนได้ ยังไม่สามารถไปลงหา mod ทองได้ทำไงดีพี่ ผมลงแมงกะพรุนยังไม่ได้ แต้มยังไม่ถึงพันทำไงดี ก็ให้ใส่อาวุธนะฮะ mod อาวุธเนี่ยให้ใส่เป็นออฟ crit rate ก่อนครับ เป็น mod ฟ้าออฟ crit นะครับ ออฟหลักที่มันเป็นออฟ crit rate crit damage นะครับ ใส่ไปก่อนฮะ ส่วนชุดไม่ต้องคิดอะไรมากครับน้อง ชุดเนี่ยก็ใส่เป็น blueprint ชุดเนาะ มันจะมี blueprint weak spot อยู่ครับของ Agent นะครับ ชุด Agent ใส่ไปเลยครับ ทั้งเซตฮะ ใส่ให้เต็มเลยครับ Agent ทั้งเซต Agent ทั้งเซตนะ ใส่เลย ทั้งเซตเลย ทั้งเซตเลยทั้งตัวเลย ส่วนออฟนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ ใส่ออฟเนี่ยฮะออฟสีฟ้าเนี่ยทั้งตัวเลยครับ ออฟ crit rate crit damage ใส่ทั้งตัวเลย ทั้งตัวเลยฮะ ทั้งตัวเลย ถ้าเกิดยังหาpoint detonation ไม่ได้ ใส่เป็นสีฟ้าไปเลยครับ ใส่หมดเลยฮะ สีม่วงไม่ต้องไปหาใส่นะ ใส่สีฟ้าก็พอแล้ว สีฟ้ามันตึงกว่านะฮะ ถ้าเกิดยังหาอันเนี้ย dead shot ไม่ได้ ก็ใส่สีฟ้าไปก่อนครับ ได้ crit rate crit damage คุ้มกว่า แล้วย้ำนะฮะ ดูออฟลองด้วย เวลาใส่สีฟ้า crit rate crit damage พยายามตีบวกให้ลงได้ crit damage 9%แบบเนี้ย ให้มันได้ crit damage 9%แบบเนี้ยครับ ถึงจะโอเคนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ crit damage 9%มาปุ๊บ ข้อดีคือ crit damage ต้น 12 บวก 9 เท่ากับ 21 เราจะได้ crit damage เยอะมากนะครับ เนี่ยใส่แบบสีฟ้าทั้งตัวเลยนะฮะ ช่วงต้นเกมอ่ะใส่สีฟ้าทั้งตัว เนี่ยสีฟ้าทั้งตัวเป็น crit damage บวก 9 เนี่ย ใส่ทั้งตัวแล้วคุณจะมี crit damage crit rate เยอะมาก ถามว่า เอ้ยพี่ ถ้าเกิดหนูเพิ่งเริ่มต้นเกมมา หนูมีเพชรอยู่เนี่ย หนูซื้อปืนเสร็จละ หนูจะไปซื้ออะไรต่อดี ซื้อเสื้อครับ หลังจากซื้อปืนระเบิดเสร็จแล้วซื้อเสื้อชาแมนต่อเลย ถ้าเกิดซื้อสมมติว่ามีเพชรอยู่ประมาณสัก16,000อ่ะซื้อปืนระเบิดได้แล้วใช่ไหมต่อไปชิ้นที่2ที่ควรซื้อก็คือเสื้อชาแมน หลังจากซื้อเสื้อชาแมนเสร็จแล้วไงต่อฮะ ค่อยไปซื้อปืนพกบูไอพอปืนระเบิดเสื้อแล้วก็ปืนพกบูไอเสร็จแล้วปุ๊บค่อยมาไล่เก็บพวกชุด Lone Wolf ค่อยๆเก็บทีละชิ้นทีละชิ้นค่อยๆเก็บไป จนกว่าจะครบ พอครบปุ๊บก็โอเคเสร็จสมบูรณ์ ที่เหลือก็ปิดท้ายด้วยรองเท้า ไอที่เพิ่ม weapon damage นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ ถ้าอยากโหดแนะนำดัน crit rate crit damage เยอะๆนะฮะสำหรับปืนพกระเบิดหลักๆจะอยู่ที่ crit rate crit damage weak spot ถามว่าสำคัญไหมก็เฉยๆกลางๆ ไม่สำคัญมากแต่หลักๆจะไปอยู่ที่ crit rate crit damage ยิ่ง crit rate เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าทุกครั้งที่ติด crit ติด crit บ่อย ระเบิดบ่อย ท่องไว้ติด crit บ่อยระเบิดบ่อย แล้ว ติด crit แล้วไงต่อก็ crit damage เยอะๆก็ยิ่งดี มันก็ยิ่งแรงถูกไหมเออแค่นั้นแหละ crit rate crit damage เล่นง่าย2 op พอ แต่ดันยาก แค่นี้แหละครับ นอกเหนือจากนี้ไม่ต้องดันเอาแค่ crit rate crit damage อย่างเดียวพอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับบิวปืนพกระเบิดก็ ขอสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้เนาะเอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำปืนอื่นๆมาให้อีกนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ